ก็หลังจากทานข้าวเย็นเสร็จนะครับ ผมก็ได้เข้าห้อง auditorium ก็พี่เขาก็ได้สอนเกี่ยวกับโปรแกรม Movie Maker เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโออย่างง่ายนะครับ ซึ่งพี่เขาก็สอนการ Import ภาพ Import วิดีโอ แล้วก็นำมาเรียบเรียงและตัดต่อใหม่นะครับ ก็ในกิจกรรมนี้นะครับ ผมก็ได้ลองนำภาพและวิดีโอใส่เข้าไปในโปรแกรม แล้วก็ทำการเรียบเรียงใส่ Transition Animation และเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เพื่อได้เป็นวิดีโอที่สำเร็จในไฟล์เดียว จากการที่ผมได้ลองโปรแกรม Movie Maker นี้นะครับ ก็ทำให้ผมได้มีพื้นฐานเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ เผื่อในอนาคต จะได้ไปใช้โปรแกรมที่มีความซับซ้อนมากกว่านี้ เพื่อทำงานต่อไปในอนาคต
สำหรับกิจกรรม ยามเช้าในวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการส่งแป้งอะค่ะ ก็คือให้นั่งกันเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็มีถือกระป๋องแป้งแล้วก็เปิดเพลงนะคะ แล้วก็ถ้าแบบเพลงอยู่ที่ใครค่ะ ก็กระป๋องแป้งอยู่ที่ใครคนนั้นก็ต้องทำตามคำสั่งที่พี่จุบอกค่ะ ก็ได้รับความสนุกสนานค่ะ แล้วก็ทำให้ตื่นแล้วก็หอมแต่เช้าเลยค่ะ
อยู่ได้ทั้งวัน ดูโกโก้ไปอย่างนั้นแหละ
ค่ะก็หลังจากที่รับประทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ พี่ๆก็ คือออกไปน้ำสันก่อน แล้วก็ได้เข้าไปทำกิจกรรมในห้องกิจกรรม ก็จะเป็นกิจกรรมเป็นโปรเจกต์ที่เราจะต้องทำค่ายเพลง ซึ่งเป็นค่ายเพลงของฉัน ซึ่งมันจะเป็นการรวมทุกอย่างที่เราเรียนตั้งแต่วันแรกอะค่ะ มารวมกันในวันนี้ อย่างพวกทำบล็อกทำ PowerPoint ทำ photo แล้วก็ Movie Maker ก็คือจะให้ทำ MV เพลงทำเป็นเพลงของค่ายเราค่ะ ก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างในกิจกรรมนี้นะคะ อย่างเพื่อน ๆ บางคนก็ที่ วันแรก ๆ แบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยอะไร ไม่ค่อยสนิทกันก็สนิทกันมากขึ้นเยอะจากหลาย ๆ กิจกรรมจนมาวันนี้นะคะ ก็ได้เห็นว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่าเรามี เพื่อนที่ดี ๆ เพิ่มขึ้นอีกมากมาย หลังจากทำกิจกรรมในห้องกิจกรรมเสร็จที่เป็นกิจกรรมค่ายเพลงของฉันนะคะ ก็ออกไปทำกิจกรรมยามเย็นค่ะพวกพี่ๆสันทนาการก็เป็นคนนำพาทำกิจกรรม ก็เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าเพลง Let Me See ก็จะเป็นเพลงที่สมมุติว่า เขาจะให้โค้ดมาค่ะ เราต้องเต้นท่าตามที่โค้ชเขาบอกก็สนุกสนานค่ะ ก็ เป็นการผ่อนคลายจากการทำกิจกรรมช่วงบ่ายที่ทำกันอย่างเคร่งเครียดค่ะ ค่ะหลังจากเสร็จนะคะ เราก็ได้เข้ามาทานอาหารเป็นการจัดเลี้ยงเล็กๆนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็พี่ๆฝ่ายสวัสดิการนะคะ ก็ได้จัดเตรียมไว้ให้พวกเรานะคะ ก็นั่งกินกันมีเพลงฟังเป็นการเล่นโฟกซองเล็กๆค่ะ ก็มีความสุขค่ะ ได้กินข้าวร่วมกับเพื่อนแล้วก็มีเพลงฟังที่เพราะๆค่ะ ก็หลังจากเสร็จจากการกินข้าวนะคะ ก็ได้ขึ้นไปข้างบนค่ะ เป็นการจัดคอนเสิร์ต เป็นพี่ๆเขาก็จะจัดโชว์แสดงมาให้ดูค่ะ ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็ หลังจากที่เราสนุกเสร็จแล้วก็ได้นั่งล้อมวงกันค่ะ จุดเทียนแล้วก็ เป็นการอำลาค่ะ เป็นเพลง Pass the Love Forward ค่ะ ก็เนื้อหากินใจซึ้งค่ะ ชอบเพลงนี้มากค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่ ให้ความหมายที่ลึกซึ้งมากค่ะ ถ้าใครเข้าใจความหมายของเพลงนี้จริงๆ ก็คงจะเป็นคนที่อบอุ่นมากที่สุดในโลกนี้ค่ะ
ฉันไม่ใช่แกน หลอกตัวเองอยู่ ไม่รู้นี่ว่าแค่อยากโกโก้ไปอย่างนั้นแหละ